พอแล้วจ้า เห็ดหมู่นี่ มาเบิ่งกัน อุ้ย งามเนาะยายเนาะ
จ้า
ป๊าด นี่
ขึ้นงามๆ เลยจ้า โอ้ย จังหน่อย
แม่น มันก็ดึงยากแน่จังหน่อย เห็นบ่
ลื่น
ดินเพิ่นแน่น ตกหมดคืนเนาะ สิแจ้งเพิ่นก็ยังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ โอ้ย งามยาย ขออนุญาตสะออน ป๊าด ใหญ่อีหลีเด้อยาย บ่ได้มา บ่ได้เล่นๆ เด้ เบิ่งนิ้วโป้กับขาเห็ดติล่ะค่ะ ป๊าด
โอ้ย ฝนตกติ ดึงยากเลยเห็ด
ยากนำเด้
แม่น โอ้ ขาเพิ่นก็ยาวนี่ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน มื้อนี้อีสานสะออนเด้อ เข้าป่าหาเห็ดคือเก่าเด้อจ้ะ หมายเก่าหมายเดิมเฮานี่ล่ะจ้า บ่ได้ไปไส หาหม่องเก่าๆ นี่ล่ะพี่น้อง บางมื้อก็ได้ บางมื้อก็บ่ได้ แล้วแต่มื้อ มื้อน้อยมื้อหลายเนาะจ้ะ พี่น้องก็หลายหลาย มา หมานละจ้ามื้อนี้
ค่ะ สวัสดีค่ะ เสาร์ของวันที่ 17 เนาะ
จ้ะ
มาเบิ่งกัน โอ้ย มีจักหยุ่มใหญ่
มีสอง
เห็ดกำลังโผล่จ้ะ
กำลังโผล่ เห็นสองหยุ่ม
เห็นสองหยุ่ม เอา งัดเลย
ไป เอา เลาะไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เด้อจ้ะ
17 สิงหาเนาะค่ะ 2568 โอ้ งาม เอ้า แฝดบ่นะ
แม่ เป็นคู่ ขาเป็นยาว
ฝนตกเด้อค่ะมื้อนี้ ตกแต่หัวค่ำพุ้นล่ะเนาะยายเนาะ แม่น
ฝนตกแฮงเด้อจ้ะมื้อนี้
ไคอยู่เพิ่น
กำลังตกมาให้แฮงๆ
แจ้งออกมาเพิ่นซาเนี่ย พอได้มาเข้าป่าจ้ะ
ดอกนี่ นั่น มันๆ จ้า
หมู่แรกแหกมา มีสองจุ่มเนาะ เอาเลย หมู่นี่จ้ะ ขาใหม่
ขาใหม่หาด้วย งอ เสียก็งอ จ้ะ
ไป มัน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 เนาะ สามดอกหม่องนี่
ดอกนี้เพิ่นก็กินไปแล้ว
เห็ดน้อย เห็ดน้อยหอยมัก
เก็บเล็กผสมน้อย
จ้ะ ไป
ไปเรื่อย
ๆ สองดอกอีหลีบ่ยาย
เนี่ย
โอ้
บ่มีหมู่มีฝอยกัน
พอแล้วจ้ะ เห็ดหมู่นี่ มาเบิ่งกัน อุ้ย งามนะยายเนาะ
จ้า
ป๊าด นี่
ขึ้นงามๆ เลยจ้า โอ้ย
โอ้ย
เป็นแถว เป็นแถว
ข้างบนพุ้นก็มีอีกเนาะ
โอ้ โอ้
พุ้น บังแหน่ บังต้นไม้ เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันเนาะจ้ะ มา เริ่มเลยจ้ะยาย นี่
มันมาแล้ว
มันมาแล้ว
มาเฮา เรียงแถวเลยเนาะ
โอ้ย ดอกน้อยก็มีเด้
ออกยืนเรียงแถวเลยจ้ะ
ของเพิ่นเนี่ย ฝนตกดินก็สิแน่นแน่เนาะจ้ะ
ดอกเห็ดก็จะเหลี่ยมนิดหน่อย
แม่น มันก็ดึงยากแน่จักหน่อย เห็นบ่
ลื่น
ดินเพิ่นแน่น ตกหมดคืนเนาะ สิแจ้งเพิ่นก็ยังป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่ โอ้ย งามยาย
แน่นแฮง
เป็นตาดึงยากแท้
ฝนตกถืกดินเพิ่นลัดลง แน่น จ้า โอ้
ดินแน่น
เจอห้องไม้
มีจักดอก ถึงบ่ล่ะ
ถึง มาเอาดอกแล้วไป เดี๋ยวตะปุใหญ่
ๆ ดอกสุดท้ายจ้ะ ของหมู่นี้เนาะ
จ้า
อยู่คนเดียว อยู่ดอกเดียวก็งามจ้ะ โอ้ ขึ้นกะต่าละ
หลายเติบแล้ว
เนาะ มีสองหมู่ ไปลุ้นกันต่อจ้ะ สามดอก
ปวกตึก
เอา
ต้นไม้มาบัง
เหลือ เหลือเนาะ โอ้ย ดอกนี่ มาจ้ะ เห็ดหมู่นี้ดอกขาวเนาะจ้ะ เพิ่นกำลังดันขึ้นจ้ะ
กำลังโผล่จากดิน
โอ้ย งาม เห็ดกำลังโผล่เด้อนี่ มันก็เลยบ่แดงเนาะยาย
จ้ะ โผล่จากดินใหม่
ๆ แม่น ขาวแน่ละ โอ้ย โอ้ย ขา โอ้ย เป็นตาแสบแท้ โอ้ย คู่ยาย
ใส่
นี่เด้ ดอกน้อย ตัวนี้หอยกำลังกินเลย
กินต่อ
<laughs> เห็นตัวนี้ล่ะ หอยกินนี่ล่ะ ตอนแรกนึกว่าแต่เห็ดอันนี้ เห็ดปวกดอกเดียว เห็นหอยมันกินแม่ยาย เลยย่างมาเบิ่ง อุ้ย แม่นเห็ดปลวกแดงตัวนี้ก็เลยว่า งามเนาะ มีไปข้างในอยู่เด้อจ้ะ จ้ะ อีกสองดอกเนาะ มา พ้ออีกเนาะ หมู่เดียวกันจ้ะ
แต่เมิด
เอาแต่เมิด อุ้ย ก็แม่นถิ่มไว้ตัวนี้ เห็ดโผล่หายากเนาะ เห็ดกำลังโผล่ เพิ่นเบิ่งยาก โอ้ย ไปพ้นอีก อีกดอกหนึ่ง
โอ้ย ดอกไหมครับ ดอกใหญ่แฮง เห็ดตัวสิพ้นดินนะครับเนาะ หัดซะบ่ เดี๋ยวนะยายครับ ฝากเห็ดนี่นะครับเด้อ เดี๋ยวไปนำหายายกันครับผม เห็ดเนี่ย ฝากเห็ดเนี่ย
โอ้ย ตั้งกล้องไว้เลยเนาะ
งามที่สุดเลย
หมู่งามครับเลย เออ เก็บเห็ดอยู่
ยายเก็บเห็ด แต่พ่อเห็ดกันเลย
พ่อ
มาเด้อยายเอ้ย
โอ้โห
เหยียบเด้
เห็นอยู่
ต้องเหยียบ
เห็ดพระเอกก่อน
ยายเก็บอีกหมู่หนึ่งอยู่ครับ งัดเลยบ่เฮาครับ โอ้ โอเค นี่เด้อ อ่ะยายมาแล้วครับ
มา เริ่มกันเลยจ้ะ ช้าบ่ได้ ช้าบ่ได้เด้อมื้อนี้ หมานสุดๆ จ้ะ โอ้ย หมู่หนึ่งเนาะยายเนาะ อุ้ย มันไม่ลงสนแล้วบ่ หึ
บ่ว่าจะอยู่หม่องใดบ่
จักอยู่หม่องใดบ่ มันว่าเอาหม่องนี้ก่อน
<laughs> ย่านหลงอยู่
ย่านหลงสนอยู่ เอ้ย โอ้ย ขาเห็ด โอ้ย ขออนุญาตใส่เสียง <laughs> อ้อนซ่อนขา
ตื่นเต้นนะจังหน่อย
แม่น เอานี่ก่อน หัวทนเพิ่นเลย
จิ้มผิดจิ้มถูก
ใจเย็นๆ ยาย
เปล่าแล้วจะสั่น
ใจเย็นๆ จ้ะ
จิ้มผิดจิ้มถูก
มา ข้างหลังอีก อุ้ย อยากได้หน่อย
โอ้ย ดอกสองดอก ขออนุญาตขุดนี่ก่อน
ขออนุญาตสะออน อาด ใหญ่อีหลีเด้อยาย บ่ได้มา บ่ได้เล่นเลยเนี่ย เบิ่งนิ้วโป้งกับขาเห็ดติล่ะค่ะ เอ้ย ปาด
ดอกเห็ด เอา จริงๆ กอดขามันเนี่ยเถอะเนาะ
อ๋อ เพิ่นก็หวงของเพิ่นเนาะ
หวงเสีย ไปเนี่ยจะหวงหมดละ หวงกินบ่
แม่น คือกำลังเสียบ
เสียบเพิ่นขาใหญ่ๆ อ่อนๆ อวบๆ บ่
หวานๆ เลยอ่ะ โอ้ย นี่ตัวนี้ก็มี
มีบ่
มีคือกัน ใหญ่ส่ำนะ
เออ เอาไปก่อน ให้ข่อยก่อน
ดึงเลยยาย จ้ะ ดึงออกมาเลย
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวมัน
จ้ะ
อ่ะ ลงไปอยู่หั่นนะ
ดึงยากแน่เนาะ ดินเพิ่นถืกฝนจ้ะ
ดินแน่น
ดินเพิ่นเลยแน่น เพิ่นหัดขาไว้
โอ้โห
ไปเบิ่งดอกพุ้นเด้อบาด อยู่ใกล้หมู่พุ้น เออ เบิ่งดอก
ดอกเพิ่นใหญ่ พุ้นแห้งๆ จัง คือลงบ่ถือ
เอาค้างไหมจ้ะ โอ้ย ตาย โอ้ย
ของต่อใหม่
มาเบิ่งดอกนี่ เห็นบ่เนาะ ตัวนี้สงสัยมีแนวกินเพิ่นไปแล้วเนาะ
กินดอกเพิ่นเด้อ
สองดอก
สองดอกเดียว
ดอกเดียวบ่
ขาเพิ่นแข็ง
ไป หมู่นี้หมดแล้วเนาะ
ไปหมู่ใหม่เฮา
ไปเบิ่งหมู่นั้นกันจ้ะ ใหญ่คือกันเนาะ
จ้ะ
ต่อเลย รัวๆ เลยมื้อนี้ ป๊าด มาเบิ่งกันจ้ะ เอาตัวใดก่อนยาย
นี่ละ เราโพดนี่ละ
จ้ะ มา จ้ะอี
แจ้งแล้วเนาะค่ะ โอ้ย เบิ่งเห็ด มาดู นี่ นี่ทุกคน
กินเฮา
แม่ มีดอกน้อยอีกบ่
แม่น ทำไมฝนตกปวดเนาะ
งามเนาะ
แม่น โอ้ย เบิ่ง
นี่ เห็นทีแรกก็ตบมือแปะโลดแหละ <laughs> เอาขามันโผล่แห้งแล้วเนาะ
แม่น แม่น
โอ้ย ขายาว
ดอกหนึ่งฟัง โอ้ย ฝนตกติดึงยากนี่เฮ็ด
หญ้ามันเลย
แม่น โอ้ ขาเพิ่นก็ยาวนี่
เหมือนเนาะ ดอกเห็ดก็เหมือนนำเนาะ
คอยดึงยาวเป็นขา
ขายาวเด้อเห็นบ่
เสียดายขา
ขายาวขาเรียว โอ้ย
อุ้ย บ่มีหม่องลง
หากใหม่ทั้ง
โอ้ย ขายาวแฮง
เนาะ นี่ลองนี่
ขา
ไปก่อน
ขาโผล่ ขาโผล่
โอ้ย
ยาว
ยาว ดอกเรียวขายาว
นั่งแบบ
ดอกบานเนาะครับเนาะ ใส่ โอ้ ดอกใหญ่ โอ้ย ขา สาม สี่ดอก มีบ่ตา
ดอกใหญ่ เนาะ เบิ่งดอกเลย ดอกตาบจ้า
มื้อนี้อวยแล้วเนาะจ้ะ ออกป่าแจ้งเนาะยายเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งเห็ดนำกันกับยาย โอ้ หมานอยู่ตัวละ
หมานอยู่ หมานอยู่
โอ้ แจ้งออกค่อยฮู้ว่าหมาน <laughs> โอ้
จักดอกใหญ่ดอกน้อย
แม่
ใส่เต็ม
เก็บสะสมมาเรื่อย
สิกลับเลยเด้อค่ะ หมานพี่น้องมื้อนี้ หมานสุดๆ ทั้งใหญ่ทั้งยาว ทั้งขาวทั้งอวบจ้า
<laughs>
ขาใหญ่ๆ
โอ้ย เบิ่งดอกเห็ดยาย
ดอก
ออกมาใหญ่ๆ จากป่าแล้ว ค่อยฮู้ว่าหมานเนาะ
จ้า
โอ้ย
ได้หลายอยู่ ปวดขามึงพี่น้อง ขาเป็นขามื้อนี้
ขา โอ้
ขาเป็นขา ดอกเป็นดอก
ขายาวค่ะ คลิปนี้ก็หมานอยู่เนาะค่ะเนาะ
จ้า
ก็ถือว่าหมานเติบค่ะ ย่างก็ย่างเติบคือกันค่ะมื้อนี้ เห็ดสิห่างหรือเห็ดสิจังใดก็บ่ฮู้เนาะยายเนาะ
จ้า
แต่ก็เลาะไปซุมื้อล่ะค่ะ
เลาะไปเรื่อยๆ จ้ะ
เลาะซุมื้อของเฮานี่ล่ะค่ะ
มื้อหมานมื้อบ่วะ
มื้อหมานมื้อบ่ มื้อวานก็ได้ออดเนาะ
จ้า
ค่ะ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานเติบค่ะมื้อนี้ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจช่องอีสานสะออนเด้อเด้อค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ป่ายังเปียกอยู่เลย <laughs> ฝนตกหัวค่ำเนาะ
จ้า ฝนตกแฮงๆ ค่ะ
เดิกๆ มันก็ตกแน่อยู่ดอก
ก่อนสิแจ้งมาก็ไคอยู่ เพิ่นงดให้มาหาเห็ดเนาะจ้ะ
ค่ะ ไป เฮากลับ
กลับแล้วจ้า ใหญ่ๆ มื้อนี้หมานอยู่จ้าพี่น้อง หมานหมาน เบิ่ง หมานหมานอยู่จ้า มื้อนี้พี่น้อง นี่
ไป กลับ
เบิ่ง